ยินดีต้อนรับค่ะกับหัวข้อ Random นะคะใครที่มาเจอ Random นี้ เราไม่ระบุราศีนะคะเราเอาเป็นว่าโชคชะตาพาคุณมาไม่ว่าคุณจะ มาจากราศีใดใน12ราศีนี้ Random นี้เป็นของคุณค่ะ เพราะเราใช้หัวข้อเป็นตัวดึงดูดคุณมาเนาะหัวข้อในวันนี้นะคะ เฮ้ย ทำไมเขาเลือกที่จะกลับไปหารักเก่า ทำไมอะ เนาะ มันรู้สึกว่าบางครั้งมันก็ไม่แฟร์สำหรับเราเนาะเพราะเราคือรักปัจจุบันที่ทำอย่างเต็มที่ที่สุด เรารู้สึกว่าพลังงานของเราต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้า แล้วอยู่ดีๆคุณกลับ มาหาเราแล้วคุณก็ออกไปจากเราเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเรียกร้องที่จะกลับไปหารักเก่ามันเกิดอะไรขึ้นกับใจของคุณแล้วการเริ่มต้นของคุณกับเราคุณไม่ได้รักเราเลยใช่ไหมอ่ะเราอยากรู้ว่าทำไมเขาเริ่มต้นที่จะคบกับเราแล้วทำไมปลายทางเขาเลือกกลับไปหาคนรักเก่าใครที่ดูดวงกับผู้ทำนายนะคะถ้าเป็นการดูดวงส่วนตัวเขาเรียกว่าการเปิดพื้นดวงนะคะผู้ทำนายจะต้องเปิดพื้นดวงเสมอนะ แต่ถ้าเป็นการดูดวงแบบ Random นี้เขาเรียกว่าการเปิดประตูใจเนาะของอาจารย์นะขออนุญาตเปิดประตูใจพลังงานของคุณที่ตอนนี้รู้สึกต่อเขาตอนนี้คุณได้รับผลกระทบแล้วนะคะเพราะว่าเขาไปละ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะขออนุญาตเปิดใน3ใบแรกกับประตูดวงของคุณนะคะ คุณที่มาเจอคลิปนี้เพราะหัวข้อค่ะ เราคือคนหัวอกเดียวกัน โอ้โห ขึ้นมาเป็นไพ่ในตำแหน่งที่แบบชวนฉงนเลยนะคะ คือ ถามว่าคุณเสียใจไหมคุณก็เสียใจนะคุณรู้สึกว่ามันยังไปไม่ถึงไหนกันเลยกับเราความสัมพันธ์ของเราเราก็ทำเต็มที่อ่ะเราทำเต็มที่ในมุมของเราอย่างดีที่สุดแล้วนะคะเขาก็ทุ่มเทกับเราเราก็ทุ่มเทกับเขาไม่มีความคิดเลยว่าเขาจะกลับไปหารักเก่า แล้วสุดท้ายมันเหมือนกับว่าเขาติดวังวนความรู้สึกความอบอุ่นเดิมๆกลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่ากลับไปอยู่กับจุดที่เรียกว่าเขาเคยบ่นว่าเบื่อ หรือว่าไม่มีความสุขแต่เขากลับไปอยู่จุดนั้นเอ๊ะ คุณก็มีแต่ตัว question mark ค่ะคืองงสงสัยไม่เข้าใจแต่ถามว่าคุณเศร้าเสียใจไหมคุณแค่อยากรู้ว่าลึกๆแล้วอ่ะมาเริ่มต้นกับเขามาเริ่มต้นกับเราทำไม มารักเราทำไมถ้าคิดจะกลับไปหารักเก่า มันไม่เข้าใจอ่ะในเมื่อ เรากำลังเริ่มต้นกันน่ะแสดงว่าคุณไม่ได้รักเราตั้งแต่ต้น ขอเช็คพลังงานหน่อยสิว่าเขาไม่ได้รักคุณตั้งแต่ต้นใช่หรือไม่นี่คือสิ่งที่คุณอยากรู้ค่ะ เพราะว่าถ้ารักเราตั้งแต่ต้นเนี่ย มันควรจะไม่ไปหารักเก่าไหม ขอดูหน่อยนะคะ เขาเป็นคนใจอ่อนโลเลนะคะไม่ค่อยยึดหรือว่าไม่มีอะไรเหนี่ยวนำในเรื่องของความรู้สึกได้ ปัญหาอุปสรรคอยู่ที่ตัวเขาค่ะ 3 ดาบมาจนได้นะคะ ภาพมันอ่อนไหวเนาะ นั่นหมายความว่าพลังงานของเขาปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คุณค่ะ ทั้ง12ราศีใครก็ตามที่ผ่านมาเจอ Random นี้ด้วยหัวข้อนี้หัวอกเดียวกันใช่ไหมจ๊ะ บอกได้เลยมันไม่ใช่เกี่ยวกับคุณเลย คุณอยู่ในตำแหน่งที่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณผิดพลาดหรือว่า ฉันทำอะไรลงไป ปัญหามันอยู่ที่คนคนนี้ค่ะมีความมากๆก้าวถ้วยโลเลใจอ่อนไม่ว่าใครก็ตามที่มาดู Random นี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงให้รู้ว่าคนที่เขาทิ้งคุณไปไปหารักเก่าอ่ะเขาเป็นในตำแหน่งของความ อ่อนไหวทางจิตใจ เป็นคนที่โลเลกับความสัมพันธ์ มันไม่มีอะไรการันตีนะคะว่าเขาจะไปกับรักเก่ารอดแล้วเขาจะไม่กลับมาหาคุณ เพราะเขาจะวนเวียนอยู่ในพลังงานเดิมๆวังวนเดิมๆในวังน้ำวนเดิมๆกับคนเดิมๆเสมอ และเขาเป็นคนที่จะไม่เคยลืมคนรักเก่าคนไหนเลยเขาสามารถติดต่อสื่อสารกับคนรักเก่าได้ กี่คนเขาก็สามารถเป็นมิตรภาพได้นอกจากคนรักเก่าจะบล็อกหรือว่าตัดขาดเขาอย่างตั้งใจตัดขาดเหมือนที่คุณเนี่ยกำลังคิดว่าจะตัดขาดเขาอย่างนั้นละค่ะ เขาเป็นแบบนี้พลังงานของเขาคือดาบก็คืออุปสรรคในตัวเขาเองรักสามเศร้าเขามีเรื่องรักสามเศร้าอย่างนี้มาโดยตลอด ทั้งที่ผ่านมามาโดยตลอด และบอกได้เลยว่าบางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ตัวคุณอาจจะเป็นบุคคลที่3เข้าไปในความสัมพันธ์ของเขาก็ได้ เราต้องให้ความเป็นแฟร์ๆนะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะยังไม่ได้เลิกกับคนรักของเขาในคนรักเก่าเนาะแล้วเขาก็มาพัวพันกับเรา แล้วเขาเป็นคนที่มีคำพูดที่มีคารมคมคายที่น่าฟังมีคำหวานที่น่าเชื่อใจ เขาอาจจะบอกว่าเขาเลิกแล้วแต่จริงๆเขายังไม่ได้เลิกก็ได้เพราะพลังงานของเขาเต็มไปด้วยพลังงานของรักสามเศร้าดังนั้นถ้าเป็นรักสามเศร้าแบบนี้มันก็พัวพันนั่นแหละค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราเคยอยู่ในเกณฑ์นี้หรือเปล่าเพราะเราอาจจะไม่ใช่คนแบบนั้นแต่เราอาจจะถูกดึงเข้ามาในเกมนี้ก็ได้หรือว่าเข้ามาในเกณฑ์ของรักสามเศร้าโดยไม่รู้ตัวก็ได้ ขอเช็คต่อนะคะ เขา รักเรา ในจุดที่เรียกว่าการเข้าหาเราอย่างจริงใจหรือเปล่าเขาตั้งใจแล้วรักเราหรือเปล่า ไพ่ใบนี้นะคะขึ้นมาแล้ว เมจิเชียนเนาะ เขารู้สึก ขออีกสัก3ใบ ตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่ไปไม่รอดกับความสัมพันธ์เดิมค่ะ เขาก็เลยไม่อยากเหงาเขาก็เลยอยากหา เรือต่อเรือลำต่อลำใจต่อใจ นั่นหมายความว่าตัวเขาเนี่ยมองว่ารักเก่าของเขาว่ามีปัญหาหรือไปไม่รอดเขาอยู่กับความสัมพันธ์เก่าแล้วเขารู้สึกว่า มันไม่มีความสุขในช่วงเวลานั้นก็อาจจะเข้ามาพัวพันกับคุณแล้วนะคะ และการพัวพันของเขาเนี่ยมันมีพลังงานของกลุ่มของคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมษนะ ราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะเห็นพลังงานนะดูสิคะว่าใช่คนที่ทิ้งคุณไปอยู่ในกลุ่ม3ราศีนี้ไหมเห็นความสัมพันธ์ของกลุ่มราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะเห็นกลุ่มของความสัมพันธ์ที่อยู่ในกลุ่มราศีเมถุนราศีตุลและราศีกุมเห็นอยู่6พลังงานราศีนี้ เป็นเขาคนนั้นนะคะ แล้วถ้าคุณไม่รู้ราศีให้รู้นักษัตรก็ได้นะคะ อาจจะมีพลังงานของนักษัตรที่อยู่ในกลุ่ม ของปีฉลู ปีมะโรง ปีวอก มะเสงขานชวด เข้ามาเกี่ยวพันตรงแค่ราศีถือว่าใช้ได้ ตรงแค่นักษัตรถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเขาคนนั้นตรงมีพลังงานตรงทั้งราศีและนักษัตรถือเป็นพลังงานที่ชัดเจนนะคะ มีความเป็นวันพุธกลางวันพุธกลางคืน อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขาไหมคะ มีความเป็นวันพุธ มีความเป็นเดือน มกราคม มีความเป็นเดือน ตุลาคมด้วย แล้วก็มีความเป็นเดือน เมษา อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขาเป็นเดือนที่เขาเข้ามาเป็นเดือนที่เขาจากไปนะคะหรืออาจจะเป็นพลังงานของ มีความว่าเลข4ค่ะตัวเลข4ตัวนี้มันชัดมากมันมีเหมือนแต่ว่ามันเห็นอีกตัวคือตัวเลข0เนาะแต่ก็ไม่รู้มันจะเชื่อมโยงกันไหมอาจจะเป็น4004หรืออาจจะเป็น4ตัวเดียวนะคะอาจจะมีพลังงานของ เลข4หรือเลข0ต่างไม่อยู่ติดที่หรือสลับที่ไปมาหรือแยกกันไปเนี่ยอาจจะเป็นเลขที่บ้านชั้นฟอร์คอนโดรถหรือว่าจำนวนสัปดาห์ที่คบหาเราจำนวนเดือนจำนวนปีหรือว่าอาจจะเป็นเลขที่มันจะมีตัวเลขที่ผูกสัมพันธ์ระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขามีตัวเลข4กับตัวเลข0เข้ามาเกี่ยวพัน ลองดูค่ะอาจจะเป็น4004นะคะหรืออาจจะเป็นเลข10 0110ตำแหน่งนี้ด้วยนะคะลองเช็คดูนะคะตัวเลขมันจะวนเวียนอยู่แค่นี้แหละค่ะ4004 10 01อยู่แบบนี้นะคะหรือ1441แบบนี้ด้วยนะ เมื่อเขามองเห็นอนาคตว่า มีคุณเข้ามาในความสัมพันธ์เขาก็ไปมันเหมือนเป็นช่วงต่อยอดต่อกันเลยมันไม่ได้เขาไม่ได้พักความรักเลยดีกว่าดังนั้นความรู้สึกของเขามันก็ยังพัวพันแล้วก็คาราคาซังมันก็เลยเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถรู้ได้ในใจเขานะคะเขาเป็นคนเก็บความรู้สึกค่อนข้างดีนะเขาเป็นคนที่อยู่ตรงไหนมีความสุขพลังงานมวลสารตรงนั้นมีความสุขเขาอยู่ตรงนั้นถ้าตรงไหนเริ่มทุกข์เขาเริ่มขาดอิสระเริ่มไม่มีความสุขเขาก็ไปนะคะ แสดงว่าเขามองแล้วเขาไม่มีความสุขในช่วงเวลานั้นกับคนรักเก่าเขาเลยมาตรงคุณนะคะ ไพ่เดทขึ้นค่ะในเมื่อหยิบไพ่เดทต่อมาได้นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้รักคุณแบบ รักที่สุดรักมากรักแบบไปต่อเดทก็คือ เหมือน พอจบตรงนี้แล้วอยากเริ่มต้นตรงนั้น แต่ใจก็ยังพัวพันกับความสัมพันธ์เก่ายังออกไปไม่ได้ นี่แหละค่ะตามภาพนี่แหละนะคะไพ่เดทกับไพ่แปดดาบนั่นหมายความว่าพลังงานของเขาอ่ะพอสิ้นสุดตรงนี้คิดว่าสิ้นสุดอ่ะแต่ก็ไปแต่ใจมันไม่สุดมันก็เลยพัวพันอีลุงตุงนางสุดท้ายมันก็ The World ค่ะโลกมันก็หมุนวนอย่างนี้ค่ะโลกมันก็กลมกลมไปกลมมาบอกแล้วเขาไม่ได้ตัดแฟนเก่าของเขาแม้แต่คนเดียวเขายังเป็นมิตรกับแฟนเก่าเขาได้ทุกคนนะคะคนที่จะตัดเขาคือแฟนเขาแต่ละคนนะคะตัดเขาเอง นะคะ มันก็จะโคจรมาเจอกันมีเหตุและผลให้เจอกันมีเรื่องราวให้วนเวียนกลับมานะคะ การกลับมาของเขาครั้งนี้มาจากการติดต่อพูดคุยกันโดยตลอดโดยที่คุณอาจจะไม่รู้เขามีการสื่อสารมีการพูดคุยกันอยู่นะคะแล้วก็มีการ พูดคุยกันในช่วงแรกก็คงไม่มีความสุขหรอกค่ะแต่พอคุยกันไปนานๆแล้วอ่ะมันเหมือนกับว่า ทางคนเก่าที่เป็นแฟนทางคนเก่าเลยอ่ะเขาก็มีแรงปรารถนาอยากจะได้คืนเขาก็มีความรู้สึกที่แบบเรากลับมารักกันนะโน่นนี่นั่นเกิดขึ้นแล้วอย่างที่บอกค่ะคนของคุณอ่ะ ไม่มีความนิ่งในใจอยู่แล้วพอไม่มีความนิ่งในใจอะค่ะมันก็กลายเป็นตำแหน่งของรักซ้อนเกิดขึ้นนะคะพอรักซ้อนเกิดขึ้น เขาก็บอกเขาไปกับคุณไม่ได้ เราอาจจะต่างกันแต่เขาจะไม่ได้โทษคุณนะคะเขาจะมองว่าตัวเขาอะไปกับคุณไม่ได้ตัวเขาว่านิสัยไม่ดีตัวเขาอะโลเลแล้วเขาก็ยังตัดใจจากความรัก คนเก่าไม่ได้เขาขอกลับไปดีกว่าแล้วเขาก็ยอมรับกับคุณว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัดใจไม่ได้เขาไม่มีเหตุผลให้นะคะมีแต่บอกแบบเนี้ยแล้วการที่เขากลับไปครั้งนี้เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปตลอดรอดฝั่งกับความสัมพันธ์เดิมของเขาไหมกับคนรักเก่าของเขาไหมแต่เขาอะก็ยังอยากที่จะกลับไปมันมีแค่เนี้ย แล้วถ้าคุณถามว่าที่ผ่านมา คุณไม่รักฉันเลยเหรอเขาก็ตอบว่ารักแต่ไพ่เดินทางมาว่า มันเป็นการต่อความสุขของเขามากกว่า บอกแล้วเขาไม่ได้รักคุณที่สุด แต่เขาคงต้องบอกเขารักแต่เขาก็ขอโทษนะแต่เขาเป็นคนพูดจาหวานนะเขาก็ขอโทษขอโทษก็ได้แต่ขอโทษ แล้วการเลิกกันของเขาบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดินมาบอกต่อหน้าด้วยบางพลังงานก็บอกว่าเขาเลือกที่จะใช้การสื่อสารด้วยการพิมพ์ไลน์หรือว่าการส่งอะไรมากกว่าหรือโทรมากกว่า เขาก็ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับคุณตรงๆเพราะว่าคุณจะเป็นคนที่ จะถามในหลายเรื่องหลายราวนะคะจะถามทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร บางครั้งการจบกันครั้งนี้คุณก็ยังงงๆอยู่เลยคุณก็ยังงงแบบ อะไรอ่ะยังไงอ่ะมันจบแบบนี้เลยเหรอ ขอเช็คหน่อยนะคะ10ถ้วยค่ะ คุณได้แต่ งงแล้วคุณก็ เหมือนคุณก็ปล่อยอะค่ะปล่อยให้เขาไป แล้วคุณก็มองว่าถ้าเขาเป็นคนแบบนี้ Temperance โลเล โลเลแบบเนี้ยมันก็ไม่จบไม่สิ้น คุณเลือกที่จะปล่อยแล้วคุณก็เลือกที่จะมาเยียวยาหัวใจตัวเองแล้วเลือกที่จะบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่กับความรู้สึกนะคะน่าจะเป็นพลังงานแบบนี้เดี๋ยวขอเช็คอีก สักหนึ่งสำรับเนาะขอดูหน่อยว่า เขาจะกลับมาหาคุณไหมนะคะเดี๋ยวเช็คด้วยสำรับเป็นลายดอกไม้นี้แล้วกันนะคะ ว่าเขาจะกลับมาไหมนะ โอ้โหเขาเป็นงูพิษในตัวของเขาเองนั่นหมายความว่า เขาคงไม่กลับมาง่ายๆนะคะเพราะว่าพลังงานของเขาว่าเป็นพลังงานของความโลเลมาก เจ้าชู้สุดๆเลยอะแล้วก็เป็นเรื่องของการแบบ ก็เขาก็ยังไปต่อนะคะคนเจ้าชู้มากอะค่ะ คนรอบข้างรู้นิสัยของเขาดี ว่าเขาอะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์โดยตลอด The Lover นะคะแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องราวอีรุงตุงนางของเขาคุณหลุดมาได้ถือว่าโชคดีนะ ถามว่าเขาจะกลับมาไหมบอกแล้วเขาไม่เคยตัดความสัมพันธ์จากแฟนเก่าถ้าตรงนั้นไม่มีความสุขก็อาจจะมาหาแฟนเก่าหรืออาจจะมาคุยขอพลังใจกลายเป็นพลังใจก็ดึงดูดกันไปดังนั้นมันอยู่ที่คุณนะคะว่าคุณรำคาญคุณเบื่อหน่ายคุณก็ต้องบล็อกเขาปิดกั้นนะคะ แล้วก็มองหารักครั้งใหม่ move on น่าจะดีที่สุดเพราะเขาไม่เลิกนิสัยเจ้าชู้ไม่เลิกนิสัยเจ้าชู้เด็ดขาด คาสโนวาคาสโนวียังคงเป็นตัวพลังงานของเขาอยู่ ดังนั้นถ้าถามว่าสุดท้ายเขากลับไปหารักเก่าเพราะอะไรเพราะเขาเป็นตัวเขาแบบนี้ และเราควรทำยังไง move on ค่ะหารักใหม่ค่ะเพราะว่าคุณถ้าคุณยังอยากอยู่ในวังวนแบบนี้มันก็ไม่ได้ลงจบหรือว่าสิ้นสุดที่คุณหรอกคุณเอาเขาไม่อยู่ ก็ถือว่าเป็นพลังงานนะคะสิ่งดีๆรับไว้อะไรไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปฟังมันหรือถ้าไม่ใช่เรื่องราวของเราก็ฟังแล้วก็ผ่านๆถือว่าเป็นเพื่อความสุขความบันเทิงใจไปหรือถ้าใครรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ ตอกใจเราเหลือเกินหรือว่ามันเป็นแนวทางที่มันใช่แล้วมันเป็นแบบ มันใช่อ่ะคุณอยากจะแชร์เพื่อบางคนอยู่ในวังวนเนี้ยคุณแชร์คลิปนี้เป็นพลังงานผู้ให้ไปเลยค่ะ หรือว่าคุณอยากจะกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัว S ที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นนะคะมันเป็นพลังงานที่คนทั่วโลกสนับสนุน Random นี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเอ็นดูอาจารย์โดยตรงเลยหรือจะดูในคำอธิบายใต้คลิปมีการแบ่งปันค่าครูเกิดขึ้นก็ถือว่าขอบพระคุณล่วงหน้ามั่งมีสีสุขนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องอะไรมาเนาะไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวอะไรมาถ้าเขามองเห็นคุณไม่สำคัญไม่จำเป็นต้องหยุดที่เขา เพราะคุณต้องรักตัวเองและมองว่าคุณคือคนสำคัญถ้าเขาไม่ให้ค่าเขาก็ไม่มีสิทธิ์มีค่าพอที่จะยืนเคียงข้างคุณนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ